วันนี้เข้าสภาวันแรกตรงกับวันที่ฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งพุ่งเป้าไปที่ตัวนายกคนเดียว
ค่ะ ก็ทราบข่าวเมื่อวานนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆการ plan ที่จะเข้าสภา plan มาสัก เดือนตั้งแต่ปีใหม่อะค่ะกะจิ้มวันที่เลยว่าจะเข้าวันไหน แต่บังเอิญ อันนี้พูดจริงๆคือเรื่องบังเอิญเลยว่าคดีที่เขาออกข่าวมาเมื่อวานใช่ไหมคะ แต่ว่าก็เพราะว่าเราต้องมีภารกิจด้วยไม่งั้นก็จะหาวันเข้าไม่ได้ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีค่ะ
ถือว่าเกินความคาดหมายไหมคะที่ฝ่ายค้านเนี่ยพุ่งเป้าใหญ่เป้าเดียวเลยอะค่ะ
ไม่มี ไม่เกินเลยค่ะไม่เกินเป็นสิทธิของทางฝ่ายค้านอยู่แล้วนะคะเราก็คุยกันอยู่แล้วว่าอาจจะเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันที่ไปแทนข้าวพรรคร่วมที่สื่อมวลชนตามไปนั้นก็ ที่มีรายชื่อออกมาก่อนที่เป็น10ท่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็อ๋อโอเคก็ทราบตามนั้น
ค่ะ
อ่านหัวข้อยื่นแล้วเป็นยังไงบ้าง
เขายื่นว่าอะไรบ้างนะ
ญัตติที่ฝ่ายค้านยื่นนะคะ
ญัตติที่ฝ่ายค้านยื่นนะคะ
ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่
ยื่นนะคะ
ใช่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 ค่ะค่ะตอบได้ทุกข้อนะคะตอบได้ทุกข้อ
ประจักษ์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอันไหนเกี่ยวกับกระทรวงไหนหรือว่าเป็นละเอียดลงมาก็คงให้รัฐมนตรีกระทรวงนั้นช่วยกันตอบแต่ว่าก็เป็นภาพรวมอยู่แล้วที่ถามก็พร้อมตอบอยู่แล้วค่ะ
ส่วนใหญ่พุ่งเป้าไปที่เรื่องการนั่งเป็นนั่งร้านให้คุณพ่อตรงนี้ค่ะท่าน
มีโยงถึงคุณพ่อด้วย
ค่ะ
นายก ในญัตติอะค่ะ
ค่ะก็เตรียมตอบค่ะสิ่งที่ถามมาก็เตรียมตอบเท่านั้นเอง
อืม
ข้อกล่าวหาที่จะพุ่งเป้าไปที่คุณพ่อนี่กังวลอะไรบ้างไหมคะ
ท่านนายกรับ ไม่เลยค่ะก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายนะคะจริงก็แน่นอนว่าไม่ว่าจะพูดอะไรในนี้เนี่ยถ้าไปถามว่า กระทบต่ออะไรยังไงบ้างถ้าเราไม่มีหลักยึดเช่นในเรื่องของกฎหมาย มันก็จะแย่นะคะแต่ถ้ามีหลักยึดแล้วว่ามันเป็นไปตามกฎหมายก็โอเคค่ะพร้อมตอบอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อีกคำถามนะคะท่านนายกคะคิดว่าญัตติมันแรงไปไหมคะที่บอกว่าไร้ไม่มีวุฒิภาวะในความเป็นผู้นำทำให้เสื่อมเสียประเทศชาติใน ต่างชาติไม่เชื่อมั่นตรงนี้ค่ะ
ค่ะก็ต้องดูข้อมูลจริงประกอบด้วยนะคะว่าต่างชาติไม่เชื่อมั่นหรือยังไงก็ต้องดูเพราะว่า
อ่า
คือเข้าใจนะคะเพราะว่าดิฉันเองก็เป็นฝ่ายค้านร่วมกับท่านมาในพรรคของดิฉันนะคะ
ค่ะ
8 ปี 9 ปีก็เข้าใจอยู่แล้วนะคะไม่ได้ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านนะคะเพราะฉะนั้นก็ตอบไปค่ะอยากรู้อะไรมาก็ตอบไปค่ะ
ค่ะ คือมั่นใจว่าตอบได้ทุกข้อกล่าวหาใช่ไหมคะท่านนายก
สำหรับตัวนายกแล้ว
ตอบได้อยู่แล้วนะคะแต่จะชอบคำตอบหรือเปล่าไม่ทราบ
ค่ะ จะต้องมีการตั้งองครักษ์ขึ้นมาช่วย
มีค่ะตั้งแน่ค่ะทุกคนต้องช่วยกันคนเดียวอาจจะ คอแห้งนิดนึงนะคะถ้าถามเยอะ
ใครจะเป็นหัวหน้าองครักษ์คะท่านนายก
อ๋อไม่หรอกค่ะจริงๆแล้วที่เราคุยกันวันนั้นในพรรคร่วมจริงๆแล้วทุกคนคือถ้ามันเป็นเกี่ยวข้องกับกระทรวงของตัวเองดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าทุกกระทรวงอยากตอบเพราะว่ามันเป็นผลงานของเขานะคะเขาอยากตอบแน่ แล้วก็ อื่นๆนี่ก็รอหน้างานเพราะดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะออกเป็นยังไง
อืม
นะคะคิดว่าจริงๆตัวทางฝั่งทุกๆท่านแหละก็พอหน้างานมันก็มี อีกหลายแบบที่จะเกิดขึ้นนะคะ
พรรคร่วมไม่น่าปล่อยลอยแพใช่ไหมคะพอมีชื่อเดียว
วัน
พรรคร่วมไม่ปล่อยลอยแพค่ะได้ส่งข้อความไป ขอความช่วยเหลือจากทุกคนแล้วนะคะว่า มือใหม่ยังไม่เคยโดนอภิปรายมาก่อนนะคะ ทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนว่าพรรคร่วมเนี่ยเราได้คุยกับพรรคตัวเองอยู่แล้วได้คุยน้อยกว่าพรรคตัวเองอยู่แล้ว แต่พอมีโอกาสได้คุยก็ได้รับ การสนับสนุนแล้วก็ความอบอุ่นความน่ารักจากหัวหน้าพรรคทุกท่านนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจมากๆ
อืม ค่ะ
ท่านทักษิณจะเป็นหัวหน้าองครักษ์พิทักษ์ท่านนายกเองไหมคะ
โอ้ยไม่แล้วค่ะเขา <laughs> ท่านทักษิณถ้าจะเป็นองครักษ์นี่คงไม่ใช่เรื่องมาตอบคำถามในสภาแล้วค่ะ
ค่ะ
ท่านจะตอบคำถามเมื่อเราถามเมื่อเราอยากทราบว่าถ้าเป็นพ่อทำยังไงเดินยังไงดีขอคำปรึกษา อันนั้นให้อยู่แล้ว
ค่ะ
100%
ทันทีที่ฝ่ายค้านยื่นญัตติเมื่อเช้านี้คุณพ่อได้ให้กำลังใจอะไรยังไงไหมคะ
คือประเด็นคือว่า ท่านโทรมาตั้งแต่เช้า แต่ยังไม่ได้รับโทรกลับไปก็ยังไม่ได้รับ ไม่รู้ตอบไงวันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลย